ไปเฮ็ดหยังนี่เฮ้ย
มันหยังแวบๆอ่ะแวบๆนี่หยังแวบๆแวบๆอ่ะ
บ่ข่อยถามว่าเจ้าพาฟืนเฮ็ดหยัง อ๋อสนใจกระจกนี่บ่เบิ่งติล่ะ
โอ้ย คือปากอีแค่ว่า
ปะโทษนี่มันเพชรตัวนี่แหม
ตอนนี้นิเชาก็เริ่มสนใจกระจกแล้วเพราะนิเชาคิดว่าของมาจากเทิงฟ้าเป็นของขวัญจากเทวดา
ป้าติโทษมันโคตรเพชรตัวนี่เอาไปสักกัน
เฮ้ยแบบนี้ก็ลาได้คือกันแล้วนะ เอาเดี๋ยวคนเดียวไปเดี๋ยวนี่คนเดียว
โอ้ยบ่
พอบอนี่คือไหนคนเอาไปก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวนี่อยู่นี่อยู่นี่เอาเดี๋ยวเนี่ยเอามาขึ้นเอามาขึ้น
เศร้า นี่บ่ต้องคอยให้เจ้าแล้วเอาไปเลยเอาไปเลย
เอาเราจะเอาขึ้นให้นะของเจ้าเอาไปแต่แม่
นี่อย่ามายุ่งกับข่อยข่อยให้เจ้าแล้วบ่เอา
ของเจ้านะของเจ้าใครบ่เอาใครบ่เอาโอ้ย
ข่อยบ่เอา เอาไปโลดข่อยให้เจ้าแล้วอุ้ยเบาบ่หูเรื่อง
บ่มักของเจ้าก็ยังว่า เฮ็ดแล้วเอาขึ้นไปยังว่า
ให้แล้วก็เอาไปติล่ะ
โอ้
ห่วย
ย โอ้ย โอ้ยหาแดดไปทางไหนมาหลงเด็กทีได้กู โอ้ยหาแดดดากเว้ย
เฮ้ยเป็นยังไงวะหมอ
คนที่ทางแอกแล้วว่ากันนะ
จะตายแล้วตัวนี้
ว่าเนี่ย
แม่
แนวเนี่ยนะเนี่ยเอามาขึ้นเขามาเอาเนี่ยแล้วว่าเขาคือบาทเดียวกูโต๊ะแอบก่อนนี่นะแม่มันนี่แม่
โอ้ยเลย บ่
ไม่หยังวะ
วันที่
เนี่ย
ใจอัน
สอง
มัน
เนี้ยมัน
สาว
ใจ
หยังเนี่ย
หอดตัวหน่อย
เลยล่ะ
มันเป็นหยังของตัวล่ะเนี่ยฮะ
จักมันอีหยังกับเบิ่งบ่ออกคือกันแต่ว่าเอาแต้มไปแต้มมาผัดงามขึ้นเด้ล่ะเนาะหนาน่ะนะ
อยากรอ
มันมีแมบ
อันนี้คือแก้ม
นี่แหละอันนี้แหละเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะแมบโดดเห็นว่าเนี่ย
ใส่เบิง แม่
นั่นน่ะจ้าเห็นบ่
โอ้ย
ตาตีบังเจ้าเนาะบักฮาแดดมึงเอ้ยไป
เข้าตัวเนี่ยเนาะ เข้าเขาอยู่ในดินว่ะ
ไม่ผม นี่ว่าผมต้องย่างไปอีกสัก10 กิโลแน่เลยหรือว่า20 กิโลน่ะถ้าว่าเส้นทางนี่เป็นวงกลมเศษ กิโลเคิงแล้วก็ต้องหาปู่ทวดผมพ่อแน่นอนเลย ผมเอากลับไปมองห้องกระโดดร่มมาดีกว่าวะเข้าใจที่ผมบอกว่านี่อาจารย์ ต้องหาปู่ทวดผมเจอภายในระยะเวลากิโลเคิง ระยะทางกิโลเคิงต้องพ่อเลยแม่นบ่อาจารย์ว่า
ปาดข้อมันคือยาวเลยว่ะ
ไปหาดีบ่
มึงสิเว่าหาสิแจกอีหยังกระดอกกระเดียแท้เดี๋ยวนี้มึงบ่หิวน้ำบ่ ข้อบ่แห้งบ่
เอาไงอาจารย์ ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยนี่
เอาเว้าไปกูก็งงคือกันนั่นตัวละโอ้ยทำหัวนอกเว้าภาษาฝรั่งโอ้ย
ผมเป็นคนใจงอนผมอยากเห็นปู่ทวดผมเร็วๆ
เร็วมันสิมีประโยชน์อีหยังล่ะ
ไหนมีประโยชน์ล่ะ
เพราะต้องย่างขึ้นมองสูงแล้วก็มันสิได้เหลียวเห็นไกลๆ
นี่ผมบินไปบ่
ว่าโอ้ย
โอ้นกกระจอกเทศ
นี่เอาจังซี่เด้อเดี๋ยวพอเข้าขึ้นไปแล้วต้องเบิ้งให้ดีนะมองไหน
ครับครับ
มีคนอยู่จำไว้ผู้ทอดของตัวอาศีอยู่นั่น
ครับครับ แต่ตอนลงเสียจังไหนดีนะ
ตามมาไอ้ตัวนึงแล้วกัน
อาจารย์ก็เลยติดขึ้นแล้วแน่อาจารย์อ้าวอาจารย์เอาเลยเร็วเร็ว
ไปละเว้ยไปละเว้ย ไปเลยไปเลย
เอา เร็วอาจารย์
แล่นแล่นแล่น
ขึ้นแล้วอาจารย์ขึ้นแล้ว
แล่นไปไว้
ไปเลยอาจารย์
แล่มึงเด้อมีบ้านคนบ่แล่น
เอาไปเลย ผมจะเสียปู่ทวดปู่ทวดอยู่ไหน
แล่หมา
ผมจะลงยังไงอาจารย์
แล่นหมอแล่นแล่น แล่น
อาจารย์โอ้ สร้าง
โอ้ย
โอ้อาจารย์อาจารย์โอ้มีก้อนขี้ผาโอ้กระบวนว่าเหล็กสร้างเป็นถุงเลย โอ้ยีราฟยีราฟยีราฟ
แล่น โอ้เดี๋ยวมันก็ลงได้เองละ
เออเห็นแล้วอาจารย์ข้างหน้ามีหมู่บ้านอาจารย์นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วอาจารย์แล้วอาจารย์
ลงได้จี เฮ้ยมันโคตรดิสเบตเนาะมึงอ่ะ โอ้ย
ครับครับ
โอ้ย ไปเลยเว้ย
จะไปเว้ย
เออ ไป
ขอบใจเด้อ
ไอ้ตัวสิไปใส่ว่าจะเข้าไปในป่าจังหน่อยไปหาหยังกินมากินเพื่อว่าให้ลูกให้เมียอยู่นี่ก็บ่ได้หยังกินแต่เขาในป่าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเบิ่งลูกเบิ่งเมียฝากหน่อยเด้อฝากลูกฝากเมีย